สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เวลาของการทำคลิปนะคะของป้าเบญจกายวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปส่งงานที่จังหวัดชัยภูมินะคะ จริงๆเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ นั่นคือสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เจ้าภาพขอกระชับเวลาการส่งงานออกมาเป็นวันที่ สิบสอง นะคะ จากวันที่ สิบแปด นะ ซึ่งทางร้านก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดนะ เพราะว่างานเสร็จก่อนที่จะส่งอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะก็ประดิษฐานอย่างราบรื่นนะคะ พระพุทธรูปปางกษัตริย์หินทรายเหลืองขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้วความสูง สาม เมตรนะคะ ก็อาราธนาสถิตประดิษฐานนะคะ ยังสถานที่นะคะ ที่เจ้าภาพได้จัดตั้งไว้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยังความปลาบปลื้มนะคะ ยินดีนะคะของท่านเจ้าภาพที่พอใจในผลงานมากนะคะ ส่วนภาพนะคะที่อยู่ด้านฉากหลังเนี่ยก็จะใช้วิธีเลื่อนเอานะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะหามุมกล้องให้เหมาะสมได้นะคะ เพราะว่าการที่สถานที่มี เขาเรียกว่าอะไรมี เทวรูปเคารพหรือว่ามีเทพเคารพ แล้วก็มีพระอริยสงฆ์แล้วก็มีพระพุทธเจ้าเรียงเรียงกันอยู่นะคะทำให้ ฉากหลังนี้บางทีอาจจะดูไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นไฟบังคับจริงๆนะคะ ก็จะใช้วิธีเลื่อนนะคะ เลื่อนภาพเอานะ แล้วก็ผ่านไปด้วยได้ดีนะคะ วันนี้นะคะ แล้วเจ้าภาพนะคะก็ถูกใจมากนะคะ แขกที่มาในวันนี้ก็ไม่ได้เชิญแขกด้านนอกนะ ก็จะเป็นพี่ๆน้องๆนะคะที่อยู่ในสถานธรรมแห่งนี้นะคะ ก็มาต้อนรับนะคะ มารับพระองค์อาราธนาสถิตประดิษฐาน เพราะว่าสถานที่ที่นี้นะคะ เป็นสถานปฏิบัติธรรมส่วนตัวนะคะ เป็นส่วนของส่วนบุคคลนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ แล้วที่สำคัญท่านเจ้าสำนักนะคะ พี่ผู้หญิงนะคะ แล้วก็พี่ผู้ชาย ก็จะมีความเมตตานะคะกับ ทีมงานมากนะคะ หลังจากอาราธนาสถิตประดิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้นำทรัพย์ส่วนตัวนะคะ ออกมาสร้างทานนะคะกับทีมงานนะคะ แล้วก็พี่น้องแขกที่มาร่วมงานนะคะ ในจำนวนไม่กี่คนนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเชิญแขกได้มากกว่านี้นะคะ ช่วงยุคสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะอาราธนาแบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็สงบมากนะคะ เงียบมากนะคะ วันนี้นะคะก็ผ่านนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็นำภาพมาให้ทุกท่านได้อนุโมทนากันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ฟังจนจบ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ